องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาครับร่วมกับเทศบาลเมืองสิงหานครติดตามการซ่อมแซมผิวจราจรเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนครับ นายไพเจนมากสุวรรณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาลงพื้นที่หมู่ 3 หมู่ 4 หมู่ 5 และหมู่ 6 ตำบลหัวเขาอำเภอสิงหานคร จังหวัดสงขลาติดตามการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในการปรับปรุงซ่อมแซมผิวจราจรที่ชำรุดเสียหายเป็นหลุมเป็นบ่อก่อให้เกิดอุบัติเหตุทางถนนบ่อยครั้งนะครับหลังเทศบาลเมืองสิงหานครได้ขอสนับสนุนอุปกรณ์และเครื่องมือเครื่องจักรในการดำเนินงานสำหรับการซ่อมแซมผิวถนนดังกล่าวครับ
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลากล่าวว่าถนนเส้นนี้เป็นสายหลักของชาวตำบลหัวเขา มีประชากรกว่า 6,000 ครัวเรือน หรือประมาณ 15,000 คน ใช้สัญจรไปมา ก่อสร้างมาตั้งแต่ปี 2538 ทำให้บางจุดเกิดการชำรุดทรุดโทรม จึงต้องมีการปรับปรุงรวมแล้ว 33 จุด ระยะทางประมาณ 6 กิโลเมตร เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน
ก็ได้นำวัสดุนะครับยางมอตอยผสมเสร็จเนี่ยมาซ่อมแซมถนน สายในเขตบ้านหัวเขานะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นถนนสายเดียวแล้วก็เป็นสายหลัก และปัจจุบันเนี่ยมีสภาพเป็นหลุมเป็นบ่อมาก ก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุเป็นประจำนะครับ ก็ทางเทศบาลสิงหนครก็เลยขอการรับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะครับ เพื่อที่จะนำวัสดุและก็เครื่องจักรเครื่องมือเนี่ยเข้ามาช่วยซ่อมแซมนะครับ เพื่อที่จะให้ถนนเนี่ยมันไม่เป็นหลุมเป็นบ่อเพื่อที่
ด้านชาวบ้านตำบลหัวเขาต่างรู้สึกดีใจที่ภาครัฐเข้ามาซ่อมแซมถนนทำให้การเดินทางสะดวกสบายมากขึ้น และคาดว่าจะสามารถลดอุบัติเหตุลงได้ และฝากขอบคุณมายังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ก็รู้สึกว่าชาวบ้านยินดีมากเลยครับ แล้วก็ชอบใจมาก
ชาวบ้านรู้สึกโอ้ดีใจมากๆเลยครับ สมที่ว่าชาวบ้าน ตำบลหัวเขาเนี่ยตั้งความหวังไว้กับอบจนะครับ ในที่สุดความหวังอันนั้นก็มาถึงชาวบ้านโดยตรงเลยนะครับ การสัญจรไปมาก็สะดวกขึ้น วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากครับที่ว่าหน่วยงานมากันเพียบเลย
จากนั้นได้เดินทางไปเป็นประธานเปิดใช้ถนนสายร่วมใจพัฒนาตำบลทุ่งหวังถึงบ้านคลองคาตำบลนาทับอำเภอจะนะ ซึ่งเป็นถนนลาดยาง แอดฟันคอนกรีตนะครับงบประมาณกว่า 3 ล้านบาท เพื่ออำนวยความสะดวกในการจราจร และขนถ่ายสินค้าเกษตรแก่พี่น้องประชาชนครับ
สองเส้นทางจะเห็นว่าเป็นสวนเกษตรนะครับเป็นอันนี้ก็เป็นเส้นทางที่ลำเลียงผลผลิตของพี่น้องเกษตรกรที่อยู่สองฝั่งของถนนสายนี้ ถนนสายนี้ที่สำเร็จได้ก็เพราะความร่วมแรงร่วมใจของพี่น้องเกษตรกรที่อยู่สองฝั่งถนนช่วยกันเสียสละถนนเสียสละที่ดินคนละนิดเพื่อที่จะให้ถนนเนี่ยได้มีขนาดความกว้าง 6 เมตรตามมาตรฐานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดครับ
ด้านพี่น้องเกษตรกรและผู้ใช้ถนนเส้นดังกล่าวต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ดีใจที่มีการขยายถนนจนเสร็จสมบูรณ์นะครับทำให้การสัญจรสะดวกรวดเร็ว และเชิญชวนให้ผู้สนใจเดินทางมารับซื้อผลผลิตได้ที่หน้าสวนในราคามิตรภาพครับ
ทีมอบจสงขลานายกนะคะ คุณไพจีนหรือว่าสจคุณพรชัยนะคะ ทุกคนหน่วยทุกหน่วยงานนะคะ ที่สนับสนุนให้เป็นถนนสายนี้นะคะ
ก็เป็นประโยชน์กับพี่น้อง ทั้งหมู่ 9และพี่น้องหมู่ 3แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะครับ เพราะว่าถนนสายนี้คนทำการเกษตรในพื้นที่นี้อยากได้มานานแล้ว เพราะว่าการขนส่งระบบการขนส่งนะครับ แต่ก่อนมันจะลำบากนะกว่า ผลผลิตออกมาแต่ก่อนนะครับ ด้วยความทุลักทุเลพอได้เส้นทางนี้ครับ ทุกคน happy หมดเลย